เพราะว่าผมไม่ได้เปิดพัดลมตัวใหญ่แต่ผมเปิดพัดลมตัวใหญ่กินไปถึงนู่น
เอาเถอะ มันยังไม่ได้กิน
แปดไลค์แต่ยังนี่
แล้วก็เจอตัวอะไรก็ไม่รู้
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพามาเดินตลาดน้ำอโยธยานะครับผม ตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ ครับเดี๋ยววันนี้ครับเราก็จะพามาเที่ยวตลาดน้ำอโยธยานะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงเย็น บรรยากาศกำลังดีนะครับสบายสบาย ลมเย็นๆไม่ร้อนนะครับวันนี้ ถือว่าอากาศดีมาก นะครับเดี๋ยวพามาชม ตอนนี้ก็อยู่ทางเข้าตลาดน้ำอยุธยาเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า ลมดีๆอากาศเย็นๆนะครับตอนนี้ อยู่ในช่วง 4 โมงเย็นครับผม แดดแรงเนี่ยแต่ก็ไม่ร้อนนะ จะพาไปชมบรรยากาศข้างในนะครับผม ลมดี
ไว้ให้ลูกได้หลานดูตอนโตได้นะคะ ถ่ายรูปที่ระลึกตลาดน้ำก่อนได้นะคะไปละ100 บาท
วิวดีมาก ครั้งแรกเลยครับที่มา ก็มีร้านขายของมีริมน้ำจริงๆมีให้เราลงเรือด้วยนะ แต่ว่าวันนี้ไม่ลงแล้วครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนสะพานกัน ที่มาสะพานนี่อ๋อมีให้เราที่นั่งด้วยนะ อืม ก็วันนี้จะเป็นบรรยากาศครับเป็นวันธรรมดาครับ ก็อาจจะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าบรรยากาศดีมากครับเพราะว่าด้วยความไม่มีคนนี่แหละแบบ ทำให้เราเดินสบายมากเลย เพราะถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยน่าจะคนเยอะมากนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องตามหา เป็นไหนกันแล้วไม่รู้นะ อันนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปนะครับ ตลาด จริงๆมีบริการชุดเช่าชุดไทยด้วย นะ
ไม่จำเป็นที่ต้องตั้งตลอดก็ถือไปแค่อยากให้มันนอนวางนอน
ร้านค้าแถวนี้บรรยากาศน่านั่งมากเลยครับ เพราะว่านอกจากเป็นร้านอาหารแล้วก็จะมีแอ่งน้ำแล้วก็มีตัวนี้ให้เราโดดลงไปเล่นด้วยนะครับ แสงไฟลำไรสวยงาม นี่อันนี้ก็จะเป็นบริการนั่งเรือฟรีครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติอาจจะชอบมาก นั่งเรือเที่ยวประมาณนี้ คนละ100มั้งถ้าจำไม่ผิด
ดูเดี๋ยว15 บาท
เจอติดแอร์15 บาท แล้วก็
ก็กลับไปทางนั้นก็ไปถ้าจะเอาให้เขาดิโอ้โหเมื่อกี้พูดฟังแล้วนึกว่ารู้เรื่องแล้ว ร้านที่ร้านแรกเขาขาย
นะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนตรงกลางแถว จุดถ่ายรูป3มิตินะครับจะเป็นผนัง ถ่ายรูปเหมือนอยู่ในเมืองเก่า จุดถ่ายรูป3มิติ
มาจะอะไรวะ อยากกินอะไรไหม
ขนม มีสะพานขึ้นมาไปว่าประสบด้วยนะ
เดินมาได้เลยจ้า มีติงมาทีใส่หม้อใส่ถ้วยเป็นแท่ง15 บาทนะคะ เดินมาได้เลยค่ะ
โอ้ยหนูกินไอติม เดี๋ยวมากินไอติมดีกว่าไอติมแท่งนะหากินยากนะผม
จะเอาแบบไหนดีคะพี่
พี่เอาถั่วดำแท่งหนึ่งครับ
ได้เลยค่ะ
แดดกำลังดีเลยครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ก็คงต้องฝากกันไว้เท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปต่อๆไป ถือว่าขอความกรุณาแล้วกันนะครับ <laughs> นี่เป็นคลิปแรก อาจจะตะกุกตะกักไปหลายด้านนะครับผม ไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่เข้ามาแวะชมนะครับ สวัสดีครับ ทูริส ทูริส บ้านช้าง
ใหม่จ้าแป้งใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ ไปไหนสั่งก่อนได้นะพี่แป้งร้อนๆเลยค่ะ
จุดชมเสือชมช้าง
ก็มันมีไหมล่ะออเดอร์